สวัสดีครับผมกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เรา กับกระผมเอ็กไซลมนะครับ มากันอีกแล้วครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ ภาคใต้นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่าน ไปเที่ยววัดช้างให้นะครับ ไปกราบสักการะหลวงปู่ทวดครับผม สำหรับเส้นทางในการเดินทาง เราได้เดินทางจากจังหวัดสงขลานะครับ การเดินทางในวันนี้ ใช้รถยนต์นะครับ นี่นะครับเส้นทาง เป็นเส้นทางหมายเลข43นะครับ เส้นทางเลียบชายทะเลอ่าวไทยโดยซ้ำนะครับเส้นทางนี้ เส้นทางดีนะครับ มุ่งตรงไปอำเภอโคโพนะครับ ตำบลควนโนรีจังหวัดปัตตานีครับ เส้นทางในการเดินทางก็ไม่ได้อยากลำบากอะไรนะครับ เวลาในการเดินทาง ประมาณชั่วโมงเศษๆก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศในการเดินทาง นี่แหละครับ เมืองสามจังหวัดปัตตานีของเรา ผมเดินทางถึง ช่วงเช้านะครับออกเดินทางช่วงเช้า วิว สองข้างทางสวยงามครับผม ถ้าไม่มีเหตุการณ์ความไม่สงบ จังหวัดปัตตานีก็ถือเป็นจังหวัดที่ น่าท่องเที่ยวอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ แต่ว่า ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าสงบดีนะครับ เพื่อนๆท่านไหนอยากท่องเที่ยว ก็สามารถท่องเที่ยวได้นะครับ ไม่อันตรายนะครับปลอดภัยดี ถนนหนทาง รถก็ไม่เยอะนะครับ ต่างจังหวัดบ้านเรา ธรรมชาติร่มรื่นนะครับสองข้างทางในการเดินทางไปครั้งนี้ เมื่อ ผ่านแยก ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกหน้าประดูนะครับก็ไกลถึงแล้วครับไม่ไกลแล้วนะครับ นี่นะครับ ขับรถ เข้ามาในนี้นะครับ ตำบลหน้าประดูนะครับ เมื่อมาถึงเราจะไม่สามารถนำรถเข้าไปจอดด้านในนะครับจะจอดรถกันตรงหน้าวัดนะครับหน้าสถานีรถไฟเลย สำหรับการเดินทางอีกเส้นทางหนึ่งจะสะดวกมากนะครับ ถ้าท่านเดินทาง โดยขบวนรถไฟนะครับ เราสามารถเดินทางโดยรถไฟได้มาลงที่สถานีวัดช้างให้ได้เลยนะครับ ข้ามถนนมาก็จะถึงวัดเลยครับผม นี่นะครับบรรยากาศ นี่แหละครับ ถ้าเราเดินทางโดยรถไฟเราก็ลงสถานีวัดช้างให้แล้วก็ข้ามถนนก็ถึงวัดแล้วครับ บรรยากาศนี้นะครับหน้าสถานีรถไฟ ก็จะมีร้านค้ามีสินค้า มีของขายเลยครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือวัดนี้แหละครับ วัด หลวงปู่ทวดหลวงพ่อทวด ที่เรา เคารพบูชากันนะครับ บรรยากาศก็มีคนมาสักการะ เยอะอยู่นะครับ ไปถึงช่วงเช้าพอเริ่มสายๆก็จะมีประชาชนเดินทางเข้ามาเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าบางตานะครับ ไม่ได้แออัดยัดเยียดนะครับ สบายๆนี่ครับหลวงปู่ทวด อยู่ตรงทางเข้านะครับ มาถึงก็มีเสียงประทัดต้อนรับกันเลยครับ ผมจะพาชมบรรยากาศข้างในนะครับ บรรยากาศข้างในก็ร่มรื่นนะครับ เข้ามาสักการะบูชาหลวงปู่ทวดกัน พี่น้องก็มีบางตานะครับถือว่าไม่มาก เข้ามาแล้วก็มากราบไหว้ สักการะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ภาพบรรยากาศภายในวัดนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน จัดเมนูอะไรกัน โปรดติดตามชมกันนะครับ วันนี้ ลาจากกันไปด้วยภาพบรรยากาศนะครับ ภายในวัดช้างให้ของเรา กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เราโดย X สายลมนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ